แม่นี่มีนะ
ได้คือเขาได้พีคิก
เอาบ้านนี่อ่ะ
เขาจัดรายการเนี่ย
นี่นะกูกลับบ้านเลยอายน่ะกูว่าเตะ
เขาส่งเนี่ยมึงแบบว่าเขาส่งได้
บักเบี้ยแม่งโจดี
เจ้ารองเท้าใส่มาใส่เนี่ย ของปลอมมึงอยู่
บอลูกบอยเขาแล้วลุงเมื่อกี้บ่เขา
ไอ้เชี่ยกูวิ่งไม่ฟ้าไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ไม่เอาของปลอมมาใส่ด้วย
เรามาดูว่า PPmacub จะเจาะ
เขาว่านี่เมื่อกี้
เอ๊ะ
ได้ไหมครับ
บ่เขา
ของปลอมไหม
บ่เขาบ่เขา
ปลอมปลอม
เกี่ยวกันเว้ย
ปลอมปลอม
บอ
บ่ยังว่ามันฟ้าวว่ะ
รองเท้าอย่างปลอมปลอมปลอมหอดคนแหม่ง
มันอย่างนะ
มันฟ้าว
กูนั่งดูเสือของงากูไหล
ไอ้ยัง
เนี่ยกูลงเหรียญซักกูเรียนในหอดหาทีเนี่ย
โทรศัพท์วะ
บ้าวทีมบ้าวจานบักแรงบักฮานี่
ทีมเบาทีมเบา เบา
ทีมอาเนี่ย
เพื่อนพร้อมยำซนไป
อยู่นครวง
เพื่อนพร้อมยำซนหน่อย
เดี๋ยวกันนะเป็นด้านแข็งท่านต่ำเขา
บักโตดกูเนี่ยน่ะ
ตัวนี้มันมาไหนเนี่ยวะ
มันไม่
มันไม่เลย มันไม่ใช่ทีมอย่าง
บอลอยู่ที่สงกรานต์สงกรานต์โขกบอลขึ้นไป
มันไม่ ทีมอย่างวะหนองวงอย่างเงี้ย นครวงหรือเปล่า
อย่างเดียวเลย
กูเห็นกูเห็นเขาบุกจักเทียเลยที่เขาเมีย
บอลอยู่ที่เจ้าเฟรมระวังนะครับเจ้าเฟรมมันชอบยิงไกลครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับอันแล้วครับอันแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวมันกับเมื่อยเฟียมัน
นี่นะ
อือ
โดน
เดี๋ยวมันกับเมื่อย
กองหนักไงพี่ซีไว้เหี้ย
มึงเวลาเลยกูเล่นกันเลย
เอาเนี่ย เนื้อกับตัวเองเดียวนี่
อีหยังอีหยังไก่อ๋ออ๋อ
พอได้เล่นไรเนี่ย
แกทีเดียว
ฮะ
บอลเอาแล้วบอลหลุดเดียว
เล่น
ยังไงยิง โอ้โห
เสียแต่ประตู
ตรงกรอบแต่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู
กูได้เล่นได้แน่เนี่ย
เสียอย่างวะ กูเห็นคนใส่หลายหลายเสียตัวนี้
เบิ่งบ่ออกว่ะ มันต้องเหลือ8 นาทีเนาะ เออเหลือ7 นาที50 วิเขาเอิ้นมันมาเลย
พีมาขับได้เล่นนะครับ
ว่าจะได้เปลี่ยนลงนี่กูได้เล่นไรเล่นได้เล่นได้ได้เล่นตอนนี้เหลือ13ตอนนี้13 นาทีอยู่
คุณละ8 นาทีชุดละ8 นาทีวัน
ยกบอลให้สงกรานต์สงกรานต์ไว้ในวางบอล
บอกมึงต้องเอิ้นมันเผื่อเวลานั้น
บากับแม่เขาต้องเอิญมาตอน8
อุ้ย
นาที 30
เก้าโยเก้านาที
ยกชิปบอลไป
เก้านาทีมันนับ
มันมีตัวหนาเนี่ยมึงอย่าขีบไปน้ำแปะเลย
เออแม่9 นาที9
แปด
นาที30
กูได้ล้างกาแฟเห็น
อุ้ย
หรือว่าให้กูเล่นกับมึงนี่เถอะ
มีห่วยนะ
เอาแล้วว่ายังไงแจ๊ดหลุดแล้วหลุดไหม
เรียบร้อยแก๊สบีบ เอาบ้าบีบบ้า
บอลยังคุกอยู่บริเวณหน้ากรอบ
มึงเหลียงสี่เจกูกิมเอาบอลในไง
ยกบอลเข้ามา
ซื้อให้กูในเขาแล้ว
เอาหลุดแล้วก็ยิงโอ้โหจิ้มยังไม่เข้าครับ
ใช่ดิมึงเห็นยังอ่ะ
บล็อกประตู
อ๋อ
จิ้มเจ็บจิ้ม
ว่ายังไงพลิกได้บอลถ่ายบอลมาไม่ถึงไอ้เฟรมตัดบอลขึ้นมาบอลยังติดแทน
มันเปิดทางไป มันเปิดทางที่ไปได้น่ะ
อุ้ย
PPmacub ได้บอล
เยสบอลแรก
ลำเลียงบอลขึ้นไปส่งไกลไปที่
กระแทก คาง
ก่อน
บอลไหลหลังครับ
12 นาที 22 วิ
เอาไปเอามาทีมสูสีกันเสยวะ
เสย
เอามันคืนครับ
ตัวเดียวเปลี่ยนเกมได้เฉยวะ
เสย
เสย
แม่แล้วบอก
แล้วครับตอนนี้นครวงได้บุกมาบ้างเอาบอลไว้ไม่อยู่บอล
หัวแม่
แม่นปะ
กูเรียนบ่ออกเลยอ่ะกูบอกให้กูลงไปกูเริ่มเมาแดดแล้วไอ้เหี้ย
เป็นของพีพีมาครับ
เนาะดีละ
เมาเดี๋ยว
เกราเหี้ย
อ่ะมันมีเปลี่ยนมาไกลผมบอก
วิธีการชนะไอ้เฟรมอย่าไปเลี้ยงตัวตัวไอ้เฟรมมันเข้าบอลดี
เตะขามาเลยครับพี่
เชื่อแล้วครับ
1 2 1 2แล้วยิง
เกียรติ
ยืนรอพร้อมถือผมหลอกลังหัก
ใช่ใช่
เตะขามาเลยพี่เกียรติ
เอาชนะมันให้ได้เฟรม
ใช่ใช่
โม
เฮ้ยเปิดบันโอ๊ยประมาณจะบ้านนี่
โอ้จ่ายบอลแม่นนะครับน้องโมส่งบอลมาที่กัปตันแจ๊ดแจ๊ดยกบอลไปให้
เอาเลยจ้าเลย
สวยเอาอีกแล้ว
ยังติดเจ้าเฟรมโอ้มันยืนหลังโคตรแน่นเลยตัดสินใจผิดแล้วว่านี่มึง
ตัวได้ฮอตประตู
เอากูไปหนึ่งชิวเลย
กลัวว่าผ่านทีม
นี่เป็กบอกไหม
เฮ้ยเหี้ยพ่อมา เฮ้ยเหี้ย เอาสู้กันเดิน
เอาบอลส่งมาที่เจ้าบิ๊กบิ๊กป้ายไปขวา
แล้วจอแมงบอลผ่านช่องใด
เห็นมั่ว
เริ่มรู้สึกร้อนแล้วไอ้เหี้ย
เอามา บักเข้ม
บอลอยู่ที่เฟรมไปเฟรมยกบอลขึ้นมายิงไกลยังติด
คนหนังไง
ยังหน่อยเสร็จสองไงนี่กูอะ
เอาแล้วเป็นการบุกของพี PPmacub
ไปแล้วแดน
แทนยกบอลขึ้นไปฝากบอลไปที่แจ๊ดว่าไงแจ๊ด
มาแหลมมาแหลม สับหัวไหม
ได้บอลมองหาเพื่อน ส่งมาที่แทนยิงเลยติดบล็อกเจ้าบิ๊ก
เอาเล่นเมียเล่นเมีย
นะครับตอนนี้เป็นการโต้กลับของ
ยิงก็ขี่เลย
นครวงยังติดตรงกลางดักบอลได้ตรง
ดาวออฟแดงใครอ่ะ
โอ้ดาบอะไรล่ะกูแม่งอยู่ซื่อกับเมื่อยนะ
กลางว่าไงถ่ายบอลยกไปให้ แจ๊ดแจ๊ดว่ายังไงผ่านเฟรมไหมโยกผ่านแล้วแล้วก็ เรียบร้อยสิครับอย่างนี้รออะไรโอ้โห
รออะไร
มึงรออะไร
รออะไร
จะได้ตอนมึงมา
รออะไร
รออะไร
มึงเรียนตอนสอบมึงมาประตูฟังเขาแมงยีทับแมงบึกบ้านี่บึกพิมยิงไปอย่างเงี้ยมึงบึก
เริ่มเวลา นึกว่าเล่นหมัดจุดโทษ
แล้ว
พิมแมงโดดทับเองอ่ะ
นะครับเป็นลูกเตะมุมของพีพี
รออะไร
รออะไรอ่ะ
ทีเล่นสั้นส่งมาที่ตูน
รออะไร ได้ลูกนึงก่อน
แขนยกบอลขึ้นไป
มันไม่ได้ดอกเอี้ยมึงมันเล่นกันเนี่ยมึงว่าจริงจังเลย
ว่ายังไงส่งแล้วก็กด
ลงเลย
ยังติดโอ้โหประตูเซฟ
เหี้ย
พลิโอเนี่ยลิโอเตะเหรอทีมนั่นนะ
คู่นี้จะมี จุดโทษให้เห็นหรือเปล่าครับคู่นี้
ไปเหรอพี่โอ
มันแม่นกูนี่เขาแล้ว
เอาละครับเวลาถอยลงมาทุกทีทุกที
โดนยังมีกูอยู่
ให้กูเปิดดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่ด่วนดอก
ในเดือน
เดือนดอกมีกูอยู่
นั่นแล้วนั่นแล้ว
น่าสุรีนี่แต่สุรีแพ้งู
เอาแล้วนะครับตอนนี้
คนเหี้ยโอ้ยเหี้ยไปบอล
นาทีเคิร์ฟนี่ครับเดี๋ยวนาทีกว่า
พี่แกเรียกมาเปลี่ยนดิ
ครับเรือหลังมันนี่เลยครับเพื่อนไปชัว
แขน
ด้วย
อุ้ย
อย่างให้หนังกัน
โอ้
เป็นอย่างกันเองล่ะ
อ้วนกลมตัวผิวอ่ะ
ใช่แล้ว
โอชิเก้น
ชิคเก้นบาร์เบอร์
จาน
กูในเรียนนานละ
สะพานกูว่าเฟรมกูว่าแล้วเรียบร้อย
สวย
ยิงกันแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เยี่ยม
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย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 
ครับตอนนี้นำ1-0 แล้ว
ไม่จับเตะหน้าเป่าเลยมึง
เปลี่ยนเปลี่ยน
ยัง8 นาทีครับอีก
เริ่มไม่อยากเรียนละ
2 นาที
รู้สึกว่าเมื่อยว่ะ
2 นาที2 นาที
เมื่อยเดียดเลย
นาทีเดียวใช่เหรอพี่เกียรติ
แล้วค่อยเปลี่ยน
เมื่อยชิบหายเฮีย
หนาวอะไรอยู่นี่ก็
เอาให้อยู่นะบักเฟรมมันตัวอันตรายนะเนี่ยเอาตัวเดียวแต่บล็อกมันอยู่แล้วมันเล่นง่าย
เพื่ออะไร
อันตรายอ่ะ
บอ
ฟ้าไม่ได้แกล้งความแรงพามา
กูเป็นหนาธรรมชาติไม่กูเรียนหลังอย่าง
ถ้าโดนตีเสมอนี่ถึงโทษตายเลย
หนู
ครับเกมดำเนินต่อครับตอนนี้เป็น
จัดการแล้วหลังอ่ะ
PPmacub ออกนำไป 1-0 นะครับ
บอกว่าให้ใครเด็ดเยอะไอเด็ด
บ่ไหวละ
เล่นหลังเล่นหลังเล่นหลังสามตัวด้วยวะ
ไม่ได้กินน้ำไม่ใช่ คอแห้งละ
เดี๋ยวมึงไปเอาของเขากันไม่ใส่ตัว
หลังสามตัว
กูลืมกินน้ำคนเดียวเพราะไอ้
ยิงใกล้ยังติดบล็อกเจ้าทีม
ถึงเอ้ยแม็ก
แจ๊ดได้บอลแจ๊ดลากขึ้นไปยังติดครับ
มาเดมมาเดม
พี PPmacub ได้เล่น
นี่น่าจะเบิดเวลาแล้วเนี่ย
สีเหลืองเล่น
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
กระชากเข้ากลางไว้ไงส่งไม้ให้ที่เจ้าทีม
วายจาน
สไลด์แล้วพลาดแล้วนะ
ทีมกระชากขึ้นไป
มาแล้ว
ครับไว้ไงทีมดึงบอลลบไว้ไง
เฮ้ยทีม
จะดอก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 
ธงขึ้นไป ธงไว้ยังไง
เฮ้ยออกได้ไหม
ธงว่าไง
ออกได้ไหม ออกได้ไหม ออกได้ไหม
มึงไปเฮ็ดหยังมันพ่อ
เข้ามาได้ไว้ยังไง เอาแล้วครับเป็นการบุกของนครวง
เฟรมทำอะไรของเลย
มึงเปลี่ยนตัวเลย
นครวงอยู่ที่เจ้า
แม่ซีแม่ซี
เอ้ยซับบอลตายเปลี่ยนตัวเลย
แม่ซี อ๋อ
โอ้ย
แม่ซีกูถึงสุกลม
ไปผ่านแล้วก็
โกยิง
โอ้โหไม่กดครับ
ใส่ธรรมชาติเลย
ยังได้บอลอยู่
กดปุ่มอ่ะ อยาก
ดัน
เอา
เปลี่ยน
มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับ
แปดแล้วสิแปดแล้วสิแปดแล้ว
เป็นลูกฟรีคิกของ PPmacub ในระยะที่ค่อนข้าง
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนให้เกมที่แบบกูรู้สึกว่าจีแลนได้ฮอด3
ไกลนิดครับ
นาทีค่ะ
ใครเป็นประตูเฟรมเนี่ย โอเคครับบักเฟรมมันเปลี่ยนไปเป็นประตูแล้วบ่น่ากลัวแล้วบัดทีนี้
เรียบร้อยเป็นประตูนี้คนหนากูบอกเลยแต่ว่าเกมบุกเขาจะบุกหลายเลย
เอาเป็นการเล่นของ
เปลี่ยน พี่แก5 8พี่เลย เจ็ดแล้วพี่แกมันเจ็ดแล้วแปดแล้ว
วางตำแหน่งแล้วใช่ไหมมาเปลี่ยนได้เลย
ผมเป็นหน้า
ทีมเรามีศักยภาพทุกคน
เนี่ยบอลตายลูกนี้เปลี่ยนเลยนะ
วะ
ผมเปลี่ยนให้
พี่แกเปลี่ยนเจ็ดแปดแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนฮะ มีห้าสิ
พี่แกเพื่อนออกมา
บุแค่น่ะ
อย่างนั้นเอาหลังแน่นไว้ก่อนเอาแทนตุนยืนหลังแน่นไว้ก่อน
มันยังไม่เมื่อยดอก2 เดือนน่ะ
ประตูยังเป็นนโมเหมือนเดิม
บ้าว
แต่ว่ามันที่ตายยังไงที่ไหน
เขาว่าเอา
ห้าใช่ไหมน้องตังเล่นตรงไหน
ผมเล่นนี่ผมเล่นได้หมด
เนี่ยมันส่งมัน
ดูหลังเขา
งั้นเอาตูนขยับมาเล่นกลางน้องตังเล่นแบ็
ตูนมาแบบทีมเนาะ
เขาจะได้เด่นปะเนี่ยเขาจะได้เด่นปะเนี่ยเหลือ7
คขวาใช่ไหม
นาทีแล้วเนี่ย
เออเล่นนะ
ดิวเล่นไหนไอ้นูล่ะนูเล่นไหน
งูมีแข้ง2 นาทีกูเหรียญเนอะ
เนี่ยนะ
เออ
ทีกูไม่ได้เรียนเลย
บักเด้ง
แต่ตอนนี้กูเริ่มไม่อยากเรียนแล้วเริ่มฮอนแดดแล้ว
ตะกี้บักเด้งแมงยังไปสนามปึ๊บก้าวเขาสนามเขาเป่า
เอาละครับตอนนี้บอลไปยังไง
เปลี่ยน
ไม่ทัน
เปลี่ยน
เปลี่ยนเร็วเปลี่ยนมา
เล่นได้
แทนยังอยู่แทนยังอยู่ตอนนั้นเปลี่ยนมาแล้ว ไปลงไปยก
มึงลงไปศูนย์
เอาไอ้ตูนออกมาเฮีย
กินน้ำกินน้ำไปน้ำ
ไอ้โน่
เล่นเล่นเล่นเล่
ยังมีตัวที่ต้องลงเพิ่มนะ
กาดทำ
1 2 3 4 5 6
ดูเป็นอย่างนั้นมันโหดได้ป่ะ
ความเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อฮะ
ฟองลงเข่งเล่งอ่ะมืออ่ะ
นะครับตอนนี
เอาอะไรวะ คือโท้ษแล้ว
เกมก็เข้าสู่ครึ่งทางแล้วนะครับ
กรรมการหัวไว้มันเป่าอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ย มันเป็นช็อตนั่นซื้อมันนอนขวางไปที่นี่บอกความมันแรง
กรรมการว่าไงเอ้าจุดโทษเหรอ
มันแรงขับ
ต้นไม้จุดโทษเหรอ อ้าวสวยงามเลยครับ
เอา
เผลอแป๊บเดียวนะครับ
สวยงาม <laughs> พวกเขามันดีว่าสวยยังไง ผมดิวยิงไอ้เหี้ย
ว่ายังไงเจ้าดิวกดมาอีกโอ้โหสัตว์ตุงเลยนะครับ
หนุ่มเกาหลีโอป้า
ไม่เปลี่ยนทางนะครับอัดเข้าไปตรงๆเลย
อุป้าเกาหลี
หน้าบ่าวตกปลาสดูได้สองตัว
หนีห่างเป็น 2-0 ครับ PP มาครับ
เจ้าปาสดู
ว่ามันเนี่ยมันนี่
รู้สึกโอบาเหรอ
แม่มันขวางนี่เลยบอกความมันมามันต่อ
ยังไม่ลงกูฮอน
มันแม่นจังหวะ
เนี่ย
มันแม่นจังหวะสกัดเนี่ยมันเป็นจังหวะ
ครับทีนี้ไปเป็น 2-0
ควรจะตก เมื่อกี้ไม่เป็นก็ ถึงได้เออ
เรื่องที่ลุก โอ้ยเจ๊จังวะ ทั้งคนนึง
ว่ายังไงออฟยิงโอ้ย
แรงจัด
การตะไคร่ขาด
ประตูสูงไม่พอครับ
กาเสาหลุดเหรอ
<laughs> การเสาบินไปครับเออ ไม่เห็นว่าเตี่ยไปยังวะไม่หัวปวดไป
เอาให้บอกมึงเกี่ยวว่าสิ
หัวก็ต้องสวนมันเห็นไหม ที่ดันเธอ
นี่คือเสียงระบบเฟรมเนี่ย
เต็มเลย
เป็นไงวะ โอ้โห
รถกู
นี่รถมึงขี่แตกเลย
เป็นการทุ่มของทีม PP นะครับ PP มาทับทุ่มให้เจ้าดิว
วงเลยอ่างไม่หัวครับ
ว่าไงโอ
อ่างไม่หัวมาไหนเนี่ยวะ
้ยบอล
อาบในหัวกับอาบในหัว
อ่างไม่หัวครับอ่าง
นครวงจะได้เล่นนะครับ
กินลงหัว
ว่าไงโอ้โหออกหลังไปก่อนนะครับ
มันเจียดำ เกือบผิวเขา
เอานะครับตูนพักกินน้ำครับสงกรานต์เข้าไปแบ็ค ยืนคู่แทน
ดูหน้าว่ากูพากินน้ำน้องเขาเดี๋ยวมัน
เล่นมาของเขาเพื่อนมาใส่
บอกกู
รองเท้ากับผมเหรอครับ
นี่เสือไว้ได้ถึง
ไม่ไอ้
ไม่อาย
ของแถบไว้
ไม่เลย
ซื้อไว้เถอะเด็ เอ้า ลองเอา
มูลพ่ออย่าล้อเลียน
ของแถบแล้วเนี่ย เบอร์เท่าไหร่
ที่สิบหรือที่สี่ที่สอง ที่สองที่สามที่สอง
บอลวายยังไงทันไหม
เต่งเตะไปแข่ง
ไม่ทันประตูออกมาสกัดออกไปก่อน
เจ้ามันหัววะปันไหนวะ
ไม่มีตัวเปลี่ยนเฟรมเล่นไปให้เขาเลยไม่มีตัวเปลี่ยน
หัวเนาะ
เอ้ยยังเล่นไม่โหลดมึงอ่ะ
ยืนให้ครบ
กูบอกแล้วอย่าไป บอกแล้ว
จะเป็นตัวอย่างโง่
ไปแทนดันไปแทน
แต่มันเอารองเท้ามาให้กูเป็นอายุ
ตั้งยิงว่ะ
เอาแม่เตะเบียดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรองเท้า
PPmacub ถึงอยู่หน้ากรอบครับบอลอยู่ที่น้องตังน้องตังป้ายมาให้โอ้ยยังติด
เบอร์ที่พี่โชค
โอ้โห
บล็อกอยู่ นครวงผ่าบอลขึ้นมาโอ้น้องตัง
ไอ้กูสั่นแล้วสอดขาเขาไอ้
ลืมโอป้า
speed เร็วกว่านรกครับน้องตังว่ายังไง
โอป้าตับปินอยู่เหรอ
หลอกโยนแล้วก็
โมง
เย้
ประตูคว้าบอลได้โอ้
ตูที่จะเคย
เฮ้ย
ยลูกเดียว ประตูมองหาเพื่อนแล้วก็โยนบอลขึ้นมา
ดีแล้ว
มันมองไม่ประมาณเลย
บอล สงกรานต์โขกไปให้เจ้าแทน
โอ้
แทนโยนไม้สงกรานต์ สงกรานต์โขกไปให้แทน
เอาโคไปครับ
โผล่กลับไปแล้วโผล่
ไอ้เฟรมบอกว่าเล่นอย่างเงี้
หาออนเล่นบัว
กลับมา
ยไปเล่นที่บ้านเลย อันวิ่งเอาไอ้เฟรมวิ่งจนรองเท้าขาดครับตัวนี้
เกือบมิ้วเขา
เอาแล้วครับวิ่งจนรองเท้าขาดครับ
เกือบมิ้วเขา
แล้วสงกรานต์พาบอลขึ้นทางกาบขวา
ว้านไปเองหนูสิง
ว่ายังไงกระชากแล้วก็
ว้าหนูน้องขาว
กระชากจนหักครับ ออกตั้งบอลทั้งคน
ผิดเลยอะ
ตอนนี้สงกรานต์ติดอยู่ในตะข่ายครับ
กูตะไคร้คนยกเลยเบี้ยวมาไก่ไอ้ แม่งเบี้ยวไอ้อะถึงจำได้มันเตะตะไคร้อะ บอลมันนอก เปิดในไพ่วะเดี๋ยวนูบอลแรกไว้ลองไว้อะ
อ้าว PPmacub ได้บอลอีกแล้ว
ลองจะออกโป้งมาร้องเหรอโป้ง
ว่ายังไงยิงหรือจ่ายโยกขวายังติดบล็อก
โป้งตัง
ไอ้เจ้าบิ๊ก โยกขวา
ไปเองได้อีกอะลอง
แล้วก็ โยกเข้าในแล้วก็
เอ้ยรถ เรียบร้อย ยิงไต่
เรียบร้อยหนีห่างเป็น 3-0 นะครับ
เฮ้ยกลัวไอ้แกงยิงหายได้แหลกอะไอ้แกงยกขาถ่ายมาเป็น
โดยผู้ยิงเจ้าออฟครับ
<laughs> ก็อันอีนิ้วสีแกงมือนะ
ต้นไม้มันเป้าอย่างเดียวแต่เพื่อได้เป่าเลยขนาดช้าคือสกอร์
ที่โทษสิ
PPmacub หนีห่างเป็น3-0เวลายังมีครับ เวลายังมีตอนนี้นโมก็รู้สึกว่าจะได้เซฟแล้วนะครับ 2-3 ลูก ไม่ได้ยืนหลับนะครับมาแล้วนโมว่าไงนี่โอ้ยอยู่หนึบเลยนะครับ
คนเต็มเลย
ลูกนี้ไม่มีกระชอก
รู้ไง
ฝึกมาดีครับฝึกมาดี
อีโม่เลย
PPmacub ได้บอลนะครับบอลที่ตรงกลาง การยกไปให้เพื่อนโอ้โหข้ามฟากไปถึงมือผู้รักษาประตู
ฮะ เพื่อนมึงใส่ เพื่อนแน่เลย
ผู้รักษาประตูว่าไงบอลวงไปโยนมาให้เพื่อนทางกาบขวา
ยกไข่ต้นใหม่เลยต้นใหม่กูหาเลยอ่ะ
บอล
เปิดกล้องหน้ามึงคนตุ้มหนีวะ
แล้วครับบอลที่ตรงกลางถ่ายบอลมาให้น้องตังน้องตังว่ายังไงผ่านเฟรมได้ไหมเฟรมใช้ตัวบังสร้างความได้เปรียบ
อู้ลูกกูคิดลูกกูคิด
บอลกุกกิกกันอยู่ครับ <laughs> อ้าวน้องตังเอาชนะได้ว่าไง ไหลบอลมาขวาโล่งเลยครับปัจจุบันนี้รู้ว่าไง มีประตูไหม คอสเข้ามาโอ้โห ผ่านไปหมดเลยนะครับ อ้าวหมดเวลาการแข่งขันครับอ้าวอยู่กลางสนาม